ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ตำรวจสอบสวนกลางซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานราชการด้วยนะคะ ระวัง เอส เอ็ม เอส ปลอม หลอกให้คลิกลิงก์ขอ โอ ที พี โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง ตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี เตือนประชาชนให้ระวังมิจฉาชีพ อาศัยจังหวะการลงทะเบียนโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่ง เอส เอ็ม เอส ลวงให้กดลิงก์ อ้างว่าจะส่ง โอ ที พี ในการยืนยันสิทธิโครงการให้ โดยระบบการลงทะเบียนในโครงการนี้ ประชาชนจะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่ง หรือแอป Amazing Thailand เท่านั้น หลังจากนั้นระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ไปยังอีเมลที่ลงทะเบียน เพื่อให้ท่านนำไปใช้ในการยืนยันสิทธิ ดังนั้นจึงขอเน้นย้ำว่า การลงทะเบียนในโครงการดังกล่าว จะไม่มีการส่ง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์อ้างรหัส โอ ที พี แต่อย่างใด ทั้งนี้หากประชาชนท่านใดได้รับ เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์ดังกล่าว อย่ากดลิงก์โดยเด็ดขาด ด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี มืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชน